ถึงบอกว่า
อยู่ในเกมมี
อย่างนี้มันถึงต้องตีกัน
ครับตอนนี้ได้เวลา 8 นาฬิกานะครับ ขอเรียนเชิญ ตั้งแถวเคารพ ธงชาติหน้าศาลากลางจังหวัดลำปางของเรานะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับขณะนี้
ความเสียสละของบรรพบุรุษไทย